สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็ มาตามกันต่อเนาะนะครับเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ลงลาวทีวีให้นะครับลงให้ HD กับ ลาวสตาร์นะครับก็ถือว่าหลุดทั้งสองแนวทาง ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชม ที่ก็มาติดตามรับชมทุกท่านด้วยนะครับ ครับก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับก็นำผลที่ออกแล้วนะครับมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับ ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับก็ไม่มีใครทราบนะครับว่าผลจะออกอะไรนะครับก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพราะการให้แนวทางนะครับเป็นการวิเคราะห์ตัวเลขเท่านั้นนะครับ ครับก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางลาวทีวี ลาวทีวีวันนี้นะครับเลขเด่นนะครับ ให้ที่หนึ่งกับเจ็ด ครับสำหรับแนวทางลาวทีวีหนึ่งกับเจ็ด ก็จะจับให้ สี่ชุดนะครับ มาดูเลยเนาะ ชุดแรกนะครับ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า แล้วก็เจ็ดศูนย์ นะครับสำหรับแนวทางลาวทีวีเรามาดูสามตัวสามตัวจับให้ชุดเดียวนะครับ จะไปที่สามสองหนึ่งแปดนะครับ เลขเด่นผมเน้นในที่หนึ่งนะครับหนึ่งก็ติดในตัวนี้นะครับ สำหรับแนวทางลาวทีวี ครับไปกันต่อที่ ลาว hd นะครับ hd ผมให้ที่เก้ากับหนึ่งนะครับอันนี้ ก็จะไป สี่ชุดเหมือนกันนะครับ จะเป็นเก้าแปด เก้าเจ็ด เก้าสี่ เก้าหนึ่ง ส่วนสามตัว ให้ที่หนึ่งสี่เก้า สำหรับลาว hd นะครับ เน้นในที่เก้า ครับส่วนตัวที่ชอบมากที่สุดวันนี้ก็คือ เก้าสี่ สำหรับแนวทางลาว hd นะครับ ก็ไปกันต่อที่ลาวสตาร์เนาะ ลาวสตาร์วันนี้ผมให้ที่แปดกับเจ็ดนะครับ ก็เหมือนกันนะครับสี่ชุด เน้นในที่แปด แปดหกแปดเก้านะครับ แปดเจ็ด แล้วก็เจ็ดหก สามตัวนะครับให้ที่ ห้าหกแปดหรือห้าแปดหกครับตัวเดียวกัน สลับกัน สำหรับแนวทางลาวสตาร์นะครับอันนี้เน้นในที่เลขแปด ตัวที่ชอบมากที่สุดชอบ แปดหกกับเจ็ดหก กับแนวทางบางทีผมปล่อยแนวทางสามแนวทางเนาะบางทีมันก็ เลขเด่นมาด้วยกันหมดเลยนะครับ ก็ลอง เอาไปเล่นดูก็ได้นะครับสามตัวนี้ก็ให้พิเศษเนาะ ก็จะเป็น จับเลขเด่นใส่กันเนาะ จับไปตัวนี้นะครับ แปดเก้าหนึ่งนะครับสามแนวทาง ลองลองนำไปเล่นดูนะครับสามแนวทาง จับเฉพาะเลขเด่นนะครับ ก็ทั้งทีวีลาว hd แล้วก็ลาวสตาร์นะครับถ้าว่าใครมีทุน นะครับก็เพิ่มตัวนี้ไปด้วยเนาะเผื่อเข้า สามแนวทางนะครับลาวทีวีลาว hd แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ นี่คือเลขเด่น ก็ให้ที่หนึ่งเก้าแปดตรงๆ กับสามแนวทาง ก็นำไปติดเพิ่มได้ก็ได้นะครับก็จะเพิ่มเป็น แปดเก้าหนึ่งเนาะ แปดเก้าหนึ่ง เป็นแปดเก้าหนึ่ง แต่ว่าใครมีทุนก็เพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะครับสามแนวทาง กับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ สำหรับลาวทีวีลาว hd แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ ครับก็ท้ายนี้ก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่สาม เดือนเก้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับขอให้ทุกท่านโชคดี เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ